สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สเก็ตข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสเก็ตข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้ผมกำลังเดินทางกลับจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อวานผมเดินทางไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะ ไปวางงาน เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนไทยที่เล้าก่าย นะตามที่ทางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านได้ขอมานะครับ ว่าให้เราประสานกับ ของท่านผู้นำว้า และก็ผู้นำชาติพันธุ์ บางกลุ่ม เนื่องจากว่ามีข้อมูล ได้รับการร้องเรียนจาก คนคนหนึ่งนะฮะ ว่า มีคนไทย 9 คนนะ ติดอยู่ที่เมืองลา ต้องการที่จะกลับเข้ามาประเทศไทย แต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเดินทางได้ นะครับ เพราะว่า มันเป็นการ ถูกปล่อยตัวมาจาก เล้าก่ายในพื้นที่การสู้รบ ของชนกลุ่มน้อย หรือว่ากลุ่มของโกกั้ง อารักันแล้วก็ TNLA นะครับปะลอง นะ ทีนี้เราก็วางแผนให้นะฮะวางแผนให้ว่า เราจะดำเนินการอย่างไร โดยการ ให้ทีมงานของเราเนี่ยนะก็คือลุงแก้ว ได้ประสานงานไปทาง ผู้นำว้านะฮะ แล้วก็ ทางพรรคพวกกันนะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของ สหรัฐว้านะครับ เมื่อเราได้วางแผนเสร็จเราก็จะนำเอาคนเหล่านี้กลับ โดยจะเดินทางทางเรือนะครับ เพราะว่ามาทางรถนั้นค่าใช้จ่ายมันสูง นะครับ แล้วก็ใช้เวลามาก เพราะถ้าเรานำเอาคนมาทางเชียงตุง นะครับ ก็จะถูกทางการพม่าหรือทหารพม่าเนี่ยนะ กักตัวอย่างน้อย 6-7 วัน เพราะจะต้องทำเรื่องถึงเนปิดอ อนุญาตนะครับให้ผ่าน เสร็จแล้วก็จะ มาถูกกักตัวที่ ท่าขี้เหล็กนะ ของพม่าอีกประมาณ 2-3 วัน เพื่อที่จะทำเอกสารนะครับ ของตม.พม่านะก่อนจะเข้าประเทศไทย เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของทาง พม่า นะแต่ว่าจะถูกค่าปรับเนี่ยจำนวนสูงนะครับ 8-9 คนนี่ก็ เป็นหลักล้านนะครับนะ เราก็เลยวางแผนนะประสานงาน กับทางผู้นำของสหรัฐ ว่าจะเอามาทางเรือ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะฮะทางเรือเนี่ยนะฮะ เรือไม่สามารถที่จะเดินทางได้ เนื่องจากว่า ทางพม่านะครับ แล้วก็ทางลาว ได้มีการกวดขันกวาดล้าง กลุ่มขบวนการ ค้ามนุษย์ แล้วก็ขบวนการ อาชญากรรมเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของที่หลอกลวงทางโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ เรื่องอะไรนะ ครับ นะ ก็จะไม่ให้ผ่านแล้วก็มีการกวาดล้างอยู่ นะ ดังนั้นทางเราจึงประสานไปทางผู้นำของ ว้านะครับ
คอลเซ็นเตอร์
นะกลุ่ม call center ขออภัยฮะผมนึกไม่ออก นะตอนนี้กำลังกวาดล้างอย่างหนัก ไม่ให้เรือวิ่งขึ้นลง ระหว่าง สบหลวยแล้วก็เชียงแสนนะครับ แต่ทางเราเองนะใช้วิธีการ ความเป็นมิตรไมตรีอันดี ต่อผู้นำทุกๆฝ่ายนะครับ ก็ประสานไป พอประสานไปเสร็จปุ๊บก็แจ้งนะฮะไปทางท่าเรือสบหลวย ท่าเรือเจียงราบของพม่าสบหลวยนี่ของว้านะฮะท่าเรือเจียงราบ นั้นเป็นด่านนะด่าน ของพม่าแล้วก็ ด่านบ้านโป่งของลาว นะเพื่อขอความเมตตา ในการที่จะนำเอาคนกลับมา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับจาก ทาง เจ้าหน้าที่ของ จุดต่างๆเหล่านี้นะ เราวางแผนเรียบร้อยแล้วนะ ก็กะว่าวันนี้ตอนเช้าคือวันอาทิตย์นี่นะฮะ ก็จะเดินทางนะครับ ทีมงานก็จะเดินทางไปที่เมืองลา เพราะว่าเราได้นัดหมายกับทาง เจ้าหน้าที่ทางโน้นไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะฮะพรุ่งนี้เช้า ก็จะนำเอาคนไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับมาที่ท่าเรือสบหลวย แล้วก็ลงเรือจากสบหลวยนะต้องเอาเรือจากสบหลวยเท่านั้นนะครับ ตอนแรกเราบอกว่าเราจะพยายาม นำเอาเรือจาก ของฝั่งลาวนะฮะจากที่ แขวงบ่อแก้วเนี่ยนะเขตติดต่อกับอำเภอเชียงแสนเนี่ย นะครับ ไปรับนะทีนี้เขาไม่ให้ผ่าน เขาไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลงนะ เราก็จะเอาเรือจากสบหลวยโดยเราแจ้งด่านหมดแล้วนะครับ เขาก็โอเคละนะทางด่านเขาก็โอเคให้แต่ว่ามีค่าใช้จ่าย ในการปรับนะเพราะว่า มันเหมือนกับเข้าเมืองถูกหรือผิดกฎหมายเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะที่คนไทยเหล่านี้ ไปอยู่ในเล้าไก่แล้วก็ไปอยู่ในกระบวนการของ การทำ เกี่ยวกับเรื่องของ
แก๊งคอลเซ็
Call Center นะครับ นะตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้าตามโปรแกรมเนี่ยนะครับ วันอังคารไม่เกิน 4 โมงเย็น คนไทย 9 คนเนี่ยนะก็จะได้ถึงอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะ ซึ่งทางนี้ทางผู้ใหญ่ทาง ประเทศไทยก็จะประสานกับทางตม.หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองที่อำเภอเชียงแสน หลังจากถึงอำเภอเชียงแสนแล้วก็จะไปตรวจ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆว่าเป็นคนไทยจริงไหมเข้าไปเรื่องอะไรเอกสารตอนเข้าไปมีหรือไม่ นะถ้ามีนะก็จะได้ดำเนินการ ถ้าไม่มีก็จะดำเนินการนะให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายให้ถูกต้องอะไรทำนองนี้ ทีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะที่ประสานกับทางผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนประสานร้องขอมานะ พอรู้แนวทางเราว่าเราจะช่วยอย่างนี้ นะ ก็ไปบอกกับทางผู้ใหญ่ว่า ทางว้าจะจัดการช่วยเหลือเองโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะจะเสียค่าใช้จ่ายแค่หัวละ 2,500 เท่านั้น พี่น้องครับ ผมถามอย่างนี้ฮะ เรือจากสบหลวยวิ่งมาเชียงแสนเนี่ยนะต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่ โดยปกติเขาก็เหมากันประมาณ เหมาขาเดียวนะ ขาเดียวหมายถึงว่าล่องมาอย่างเดียว นะครับ ก็ประมาณ 40,000 ทีนี้เขาเหมามาเนี่ย เมื่อก่อนเขามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขารอสินค้าเพื่อที่จะกลับสบหลวยได้ เขาก็จะคิด ขาเดียวขาล่อง ขาขึ้นเขาก็จะได้สินค้าเป็นค่าจ้างขึ้นไป แต่เวลานี้เขาห้ามเรือวิ่ง ดังนั้นการเหมานี่จะต้องเป็นสองขา ก็คือขามาขากลับนะอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 7-8 หมื่นนะนั่นส่วนหนึ่ง ค่ากินนะ ถ้าเราตีถ้าหัวละ200นะ9คนก็10,000 กว่าบาท แล้วค่าด่านอีกนะเราจะต้องเสียค่าด่าน เพราะว่า คนเหล่านี้เอกสาร การเข้าเมืองการอะไรต่อมีอะไรผมเชื่อเลยกันว่าไม่ถูกต้อง นะเพราะมันจะต้องผ่าน จากว้ามาแล้วเนี่ยจากสบหลวยมาแล้วจะต้องผ่านที่ด่านเจียงราบ นะที่ป่าแลวเจียงราบที่ผมเคยไปช่วยเรื่องของน้ำท่วม นะเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ และจากนั้นก็จะต้องผ่านบ้านโป่งนะเป็น ด่านของ ลาวนะถึงจะเข้ามาเชียงแสน แต่ปรากฏว่าน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะกับทางผู้ใหญ่เนี่ย ไม่รู้เล่นเกมอะไรนะครับ เกิดการพลิกล็อก ดังนั้นเราจึงขอสละสิทธิ์ตรงนี้ทันที เพราะเราเห็นแล้วว่าน่าจะมีการสวมเรื่องสวมราวสวมรูปนะเอาวิธีการของเราไปใช้ เพราะแต่เดิม น้องคนนี้น่าจะเป็นกลุ่ม NGO นะฮะกลุ่ม NGO นะครับ ซึ่งไป สวมรอย ในการเดินทางครั้งนี้ เราจึงขอแจ้งว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หากคนเหล่านี้กลับมาแล้วโดนจับ กลางทาง หรือคนเหล่านี้ดำเนินการในลักษณะของ การนำเอารูปเอาภาพเอาเรื่องเอาราว ส่งไปยัง UN ส่งไปยังสหประชาชาติ ส่งไปยัง UNHCR เพื่อที่จะขอเงินขอทอง เราทีมงานทั้งผมเต่านินจาแล้วก็คุณรัชตะสมรธินกร ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น นี่แหละสิ่งที่ผมจะถึงอยากจะบอกว่าณเวลานี้นะ คนไทยในเล้าก่ายที่ยังติดอยู่ ยังมีที่กำลังจะเข้าเมืองลามาอีก30กว่าคน นะแต่เดิมเนี่ย เราก็กล่าวว่าจะทำเป็นเที่ยวที่2เพื่อที่จะช่วยเหลือนะเพราะการประสานงานกับทางหน่วยงานทุกๆฝ่ายไว้หมดแล้วเราไม่ได้ทำในลักษณะของการผิดกฎหมายหรือการลักลอบ นะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเรา จึงต้องออกมาพูด ไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดการเอาพวกเราไปอ้าง นะหรือเกิดการผิดพลาดใดๆขึ้นมาเนี่ยก็จะโยนเรื่องมาให้เรา ว่าเราเป็นผู้ร่วมด้วยแล้วก็ทิ้งงานอะไรทำนองนี้นะฮะ มันจึงทำให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าณเวลานี้คนไทยที่ไปติดอยู่ที่เล้าไก่เนี่ยนะฮะที่จะกลับสู่ประเทศไทยเนี่ย ได้ถูกกระบวนการค้ามนุษย์ และได้ถูกกระบวนการผู้คนที่จะ แอบแฝงเข้าไปทำมาหากินโดยเอาคนเหล่านี้เป็นเหยื่อนะเพื่อที่จะหาเงินกันเป็นขบวนการ นะครับ ไม่ใช่เข้าไปช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือ ด้วยความมีเมตตาหรือเพื่อมนุษยธรรม แต่ที่เราทำเนี่ยนะฮะเราไม่ได้เรียกร้องค่าตัวพวกเราเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะที่เราแจ้งเป็นอย่างๆเนี่ยนะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายจริง ตามเส้นทางทั้งสิ้น นะครับ ตรงกันข้าม ผมมาประสานงาน ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายให้ผมนะ ผมจำนำสร้อยมาครับ จำนำสร้อยมา นั่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับแต่ปรากฏว่า เราเหมือนถูกกลุ่มบุคคลเหล่านี้หักหลังเอาวิธีการของเราไป ใช้ จนมาถึงช่วงบ่ายนะเวลานี้ก็บ่าย 4:02 น.นะ ยังไม่มีข่าวว่ามีเรือผ่านด่าน นะที่ขนคนไทยทั้ง9คนเนี่ยผ่านด่าน มันจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน่าจะเป็นการลักลอบ โดยนำใส่เรือมาพอถึงด่านแล้วก็จอด แล้วก็พยายามที่จะเดินในป่าหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ เพื่อที่จะหลบด่าน แล้วก็มาลงเรือต่อ นะครับถ้าการกระทำอย่างนี้ปรากฏว่า ทาง เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นลาว ไม่ว่าจะเป็น พม่า หรือแม้แต่ว้าเองนะฮะ จับได้งานนี้งานใหญ่ครับ ประเทศไทยจะเสียหายอย่างหนักเลย ด้วยเหตุนี้แหละครับ เราจึงถอนตัวออกมา เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะไปสร้างปัญหา ให้กับผู้นำ ของพี่น้องชาติพันธุ์ เพราะเราต้องอาศัยกันต่อไปในวันข้างหน้า เรามองถึงอนาคต มองถึงเรื่องของการค้า มองถึงเรื่องของการลงทุน อะไรต่อมีอะไร เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองอย่างแท้จริง ไม่ได้มองเรื่องของความเป็นส่วนตัว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะฮะทางส่วนราชการ ทางรัฐบาลต้องจับตามองนะครับ ไม่อย่างนั้นจะถูกกลุ่มคนเนี่ยนะครับเอาไปแอบอ้างทำมาหากินเหมือนอย่างที่มันกำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ ที่ผมจำเป็นต้องออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่ไปอิจฉาริษยานะหรือว่าอยากจะได้เงินได้ทองแต่ประการใด แต่มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องพูดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะมาโยนเรื่องใส่เราว่า ก็ดูสินะเรารับรองแล้วเราให้ดำเนินการแล้วแต่มาทิ้งกลางคันทิ้งกลางทาง เนื่องจากไม่พอใจไม่ได้เงินก็จะมาใส่ร้ายป้ายสีเราอย่างนี้ นี่คือความจริงทั้งหมดนะที่กับผมเต่านินจา ได้มาดำเนินการในครั้งนี้ ผมมีหลักฐานมีพยาน มีการประสานงานมีการติดต่อเป็นขั้นเป็นตอน เราไม่ใช่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ถามว่าทำไมเราไม่เอามาทางรถค่าใช้จ่ายมันสูง เราก็จะมาทางเรือแต่เราไม่ใช่เอามาแบบลักลอบ นะ เราเอามาโดยถูกต้อง นั่นก็คือการประสานงานกับด่านต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อ ถูก หักหลังนะ โดยมีกลุ่มที่เรียกตนเองว่า NGO หรือเปล่าผมไม่ทราบ นะหรือจะเป็นขบวนการ เอาเรื่องของคนไทย เอามาหาเงินหาทองกัน หรืออย่างไรผมก็ไม่ทราบอีกแต่ลักษณะแนวทาง มันออกมาในลักษณะอย่างนั้น นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหาย มาถึงทีมงานเรามาถึงผม และต่อไปในอนาคต ถ้าเราจะทำอะไรเราจะประสานงานอะไร เขาจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะเรื่องนี้เคยเสียหายมาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งที่เคยขอให้ประสานกับทางพลเอกเจ้ายอดศึกนะ ผู้นำของสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS SSA นะ มีความเสียหายเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้ว เราประสานแล้ว แล้วก็ถูกปฏิเสธตอนหลัง ทั้งที่เราไม่ได้เสือกนะฮะ เขาประสานมา และครั้งนี้เราก็ไม่ได้เสือกอีกนะครับ และเขาก็ประสานมา เราก็ดำเนินการให้ แต่สุดท้ายก็ลงเอย ดังที่ผมได้เล่าให้ฟังนี้ นะครับ จึงขอเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์นะ แล้วก็เรียนมาถึงรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วย นะที่ มี การดูแลเรื่องของความมั่นคงเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ให้เข้าใจ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากทีมงานของเรา แต่อย่างไรก็ตามสรุปสุดท้ายนี้ กระผมเต่านินจา และคุณรัชตะสมรธินกรนะทีมงานของเราคู่หูของผมนะขอกราบขอบพระคุณทีมงานลุงแก้ว นะทีมงานคุณหง แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้นำ ของว้า และทางกองทัพพม่าที่เชียงตุง และผู้นำลาวนะที่ให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีถึงแม้งานนี้จะไม่สำเร็จ ตามที่เราได้มุ่งหวังและดำเนินการไว้ แต่ก็ถือว่าโครงการนี้งานวันนี้สำเร็จ ที่เราได้ประสาน ไว้และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี นะครับจึงขอแจ้งมาให้ทราบ ดังนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ